เรื่อง ก็หนูรู้ว่าพี่ชอบ ตอนที่ 9 เด็กสอบ ทันทีที่ท้องฟ้าสว่าง ผมก็รีบลุกขึ้นเพื่อไปจัดการเรื่องฝากฝังงานให้กับหัวหน้าทีมก่อสร้าง เพราะวันนี้คงจะต้องลากิจพาเบลกลับกรุงเทพให้ทันสอบ โชคดีที่หน้างานยังอยู่ในระยะเริ่มแรกไม่ได้วุ่นวายเท่าไหร่ ผมจึงสามารถที่จะลาหยุดได้แบบไม่ต้องเป็นห่วงอะไรมากมาย พรุ่งนี้ค่อยกลับมาว่ากันใหม่แล้วกัน ผมกลับมาที่ห้องพักอีกครั้งพร้อมมื้อเช้าและยาแก้ไข้ เบลตัวร้อนจี๋ตั้งแต่เมื่อคืน ขนาดผมเช็ดตัวให้น้องมันยังไม่รู้สึกตัว ไม่รู้ว่าจะตื่นมามีอาการเมาค้างด้วยหรือเปล่า แต่เมื่อคืนก็อาเจียนไปหนึ่งรอบ แอลกอฮอล์ในตัวคงจะลดลงบ้าง เบล ตื่นมากินข้าวกินยาได้แล้ว ผมเขย่าแขนเล็กที่ซุกอยู่ใต้ผ้าห่มเบาๆ คิ้วสวยขมวดมุ่นเมื่อรู้สึกว่าโดนก่อกวน เบลไม่ยอมตื่น ยกผ้าขึ้นคลุมโปงจนผมต้องออกแรงบังคับให้ลุกขึ้น คนตัวเล็กทำหน้ายู่เหมือนจะร้องไห้ หืม ปวดหัวชิบหายเลย มึงตัวร้อนมาก กินข้าวก่อนจะได้กินยา ผมดึงโต๊ะญี่ปุ่นที่พกติดรถมากางออกข้างฟูกนอน แล้ววางถ้วยข้าวต้มที่ไปซื้อจากร้านอาหารตามสั่งในแคมป์คนงาน หน้าตาก็ถือว่าน่ากินใช้ได้อยู่ เบลลงมือทานมื้อเช้าอย่างว่าง่าย แม้บางครั้งจะทำหน้าเหมือนต้องฝืนกินแต่ก็ทานไปได้เกือบหมดถ้วย คิดว่าคงจะหิวในระดับหนึ่ง เพราะน่าจะแทบไม่เหลืออะไรเลยในท้อง หลังน้องทานเสร็จ ผมเอายาลดไข้ให้น้องกินแล้วบอกให้ไปล้างหน้าล้างตาจะได้กลับกรุงเทพ ลุกไปล้างหน้าจะได้กลับ อยากนอนต่อเหนือ มันจะ7 โมงแล้วกว่าจะไปถึงอีก ของีบอีกนิดได้ไหม 10 นาทีก็ได้ ไม่ได้เบล เดี๋ยวไปไม่ทันสอบ ลุกเลย คนยังง่วงต่อรอง ผมไม่ใจอ่อนให้ เบลงอแงเลื้อยไปบนฟูก เพราะยังไม่พร้อมตื่นและคงอยากจะนอนต่อ แต่ก็ยอมลุกแต่โดยดี หลังจากล้างหน้าแปรงฟันเสร็จ ผมก็เดินนำร่างบางไปขึ้นรถที่จอดอยู่ลานด้านหน้าห้องพัก ตอนนี้ยังเช้ามาก เลยเหมือนจะยังไม่มีใครออกจากห้อง จะได้ยินก็แค่เสียงคุยกันมาจากแคมป์คนงานที่อยู่ห่างออกไป แล้วงานคุณล่ะ ลาวันหนึ่ง ลาได้ด้วยเหรอ เบลถามเหมือนประชด เพราะเคยคุยกันเล่นๆเรื่องนี้ เวลาที่ผมไปต่างจังหวัด ผมมักจะบ่นให้น้องมันฟังว่าต้องลงหน้างานทุกวัน ทั้งเหนื่อยทั้งร้อน พอบ่นมากหน่อย เบลก็จะบอกให้ลาหยุดไปพักซะจะได้จบ ผมก็สวนกลับทันทีด้วยความอยากอวดขยัน ว่าลาได้ที่ไหน วันนี้ก็เลยโดนเบ้ปากใส่เต็มๆ ผมขับรถไปเงียบๆ ส่วนคนที่นั่งข้างๆก็หลับสนิทไปตลอดทาง ลองแอบเอามือไปอังที่หน้าผากเป็นระยะระยะ ก็รู้สึกว่าตัวเริ่มเย็นขึ้น ยาคงจะเริ่มออกฤทธิ์ 10 โมงกว่าเราสองคนก็เดินทางถึงกรุงเทพ ตอนแรกคิดว่าจะพาเบลไปส่งที่บ้านน้อง เพื่อให้อาบน้ำเปลี่ยนเสื้อผ้าและรอรับไปส่งสอบที่มหาวิทยาลัย แต่กลัวว่าเบลจะไม่ยอมให้ผมรอ ผมเลยถือวิสาสะพาน้องมาที่บ้านตัวเอง เพราะเช็คแล้วว่าตอนนี้ไม่มีใครอยู่ พ่อกับแม่ก็ไปทำงาน น่านเองก็ไปเรียนตั้งแต่เช้า เบล ถึงแล้ว คนตัวเล็กขยับตัวลุกขึ้นนั่งหลังตรงแล้วสำรวจสถานที่ แล้วก็หันมามองผมด้วยสีหน้างุนงงเหมือนกำลังตั้งคำถามว่าที่นี่ที่ไหน บ้านกูเอง เฮ้ย แล้วพามาทำไม ขับรถออกไปเดี๋ยวนี้เลยนะ เบลโวยวายอย่างที่ผมคิด คงกลัวว่าใครจะเห็นเข้า ไม่มีใครอยู่บ้านหรอกนะ มึงจะไปสอบไม่ใช่เหรอ เดี๋ยวกูเอาชุดน่านมาให้เปลี่ยน ไม่เอา ไปส่งผมที่บ้านดิ ผมจะเข้าไปบ้านคุณได้ยังไง ทำไมจะไม่ได้ ก็แค่เปิดประตูรถแล้วก็เดินลงมา ผมเป็นฝ่ายลงจากรถก่อน เบลยังไม่ยอมขยับตัวจนผมต้องไปเปิดประตูรถเรียก เบลมองซ้ายมองขวาทำท่าเลิ่กลั่ก ไม่เอา เร็วๆสิ ยิ่งอยู่นานยิ่งเสี่ยงนะ เผื่อน่านกลับมากินข้าวเที่ยงที่บ้าน แล้วรายนั้นน่ะชอบพา (น้องพาย) มาด้วย อยากปะทะเหรอ ผมขู่จนเบลยอมลงจากรถแต่โดยดี แล้วก็เดินนำหน้าน้องขึ้นไปยังห้องนอนของตัวเองที่ชั้นสอง และบอกให้ไปอาบน้ำ เดี๋ยวกูไปเอาชุดมาให้ มึงไปอาบน้ำให้เรียบร้อย แปรงสีฟันที่ยังไม่ได้ใช้อยู่ในลิ้นชักฝั่งขวา แล้วผ้าเช็ดตัว ผืนที่ซักแล้วเก็บอยู่ในตู้ในห้องน้ำนั่นแหละ เปิดเปิดหาดูเอาเองเดี๋ยวก็เจอ น้องพยักหน้ารับรู้และหายเข้าห้องน้ำไป ระหว่างนั้นผมก็ไปขโมยชุดนักศึกษาของน่านมารีดไว้ให้ ส่วนเข็มขัดกับเนคไทนี่แหละที่เป็นปัญหา สองคนนี้เรียนคนละสถาบันกัน เบลนุ่งผ้าเช็ดตัวคาดเอวออกจากห้องน้ำ อกแบนแต่งแต้มด้วยจุกสีน้ำตาลอมชมพูเม็ดเล็กๆแปะอยู่กึ่งกลาง ผมเห็นแล้วก็อดกลืนน้ำลายไม่ได้ เกินต้านจริงๆเลยคนเนี้ย มองอะไร มองนม หื่นน้อยๆลงบ้างเหอะเหนือ มาดูดหน่อย อย่างเหี้ยเลย ได้ไหม ผมขอหน้าด้านๆ ไม่ได้คาดหวังว่าน้องจะตอบตกลง แต่คนหน้ามึนเดินเข้ามาหาแถมเอาจ่อปากให้เรียบร้อย อย่านานนะ ก็ไม่ได้อยากจะรังแกคนป่วยเท่าไหร่หรอกนะ แต่นมเข้าปากเหนือก็คงจะไม่รอดเหมือนอ้อยเข้าปากช้างนั่นแหละ เสียงครวญครางแหบพร่ากว่าทุกครั้ง ลมหายใจร้อนเผาที่พ่นออกจากจมูกโด่ง ทำให้ผมลดแรงกระแทกหนักหน่วงลงไปมากโข แต่ก็ดูเหมือนคนป่วยจะสู้ไม่ถอย แถมยังทำสีหน้าไม่พอใจกับความอ่อนโยนจากผมอีกต่างหาก ไม่เอาแบบนี้สิเหนือ แบบไหน อย่าทำเบา แรงกว่านี้ได้ไหม ป่วยแล้วยังไม่เจียมอีกนะ ผมอดแซวไม่ได้ แต่ก็ยอมทำตามใจคนป่วย เพิ่มจังหวะเน้นให้หนักตามเดิม เบลกรีดร้องฟังไม่ได้ศัพท์ ขาเรียวสั่นละลิกยกขึ้นหนีบสะโพกผมจนบั้นท้ายลอยเหนือฟูก มือเล็กจิกเกร็งที่แผ่นหลัง จนผมรู้สึกเจ็บจากคมเล็บที่ฝังเข้าไปในเนื้อ ผมจับร่างบางให้คว่ำหน้า กดแก้มนวลให้แนบลงไปกับหมอนใบโต ก้มลงจุมพิตดูดดื่มในขณะที่ร่างกายช่วงล่างยังคงเชื่อมต่อ เหนือ ขยับ ขยับเร็ว ผมหมั่นเคี้ยวคนเอาแต่ใจ ป่วยขนาดนี้แล้วยังอยากจะให้รุนแรงด้วย แผ่นหลังที่เคยเกลี้ยงเกลามีรอยแดงจากแผลถลอก บางส่วนช้ำม่วงจนผมรู้สึกเจ็บแทน ผมลูบไล้แผ่วเบาราวกับว่ามันคลายความเจ็บปวดให้น้องได้ ขอโทษนะ เสียงแผ่วเบาคงไม่ถึงหูคนตัวเล็ก และอาจจะถูกเสียงครางกระเส่ากลบเสียหมด ช่องทางคับแน่นรัดดึงแก่นกายของผมจนรู้สึกเหมือนจะปริแตก เสียงกรีดร้องจากริมฝีปากเล็กเมื่อผมสวนกระแทกเข้าลึก บ่งบอกถึงความพอใจและคงสมใจปรารถนา มือเล็กล้วงจับที่ส่วนลับของตัวเองแล้วขยับรัว จนกระทั่งน้ำสีขาวขุ่นเปรอะเลอะบนผ้าปูที่นอนสีขาว เป็นครั้งแรกเลยที่ผมมีเซ็กบนเตียงของตัวเอง และเบลก็เป็นคนแรกที่ผมพามาที่บ้าน กิจกรรมเข้าจังหวะผ่านไปในช่วงเวลาที่เหมาะสม ตอนนี้ก็ใกล้เที่ยงแล้ว ผมเลยปล่อยให้น้องแต่งตัวก่อนจะห้ามใจให้ฟัดคนป่วยอีกรอบไม่ไหว ระหว่างนั้นผมก็ลงไปเข้าครัวหามื้อเที่ยงเตรียมไว้ให้ แต่คนทำกับข้าวไม่เป็นอย่างผม ดีที่สุดก็คงจะเป็นไข่เจียว เอ้า เสร็จแล้วเหรอ เบลในชุดนักศึกษาเรียบร้อยเดินลงมาจากชั้นสอง เข็มขัดที่น้องใส่เป็นเข็มขัดเก่าของผมตอนที่ยังเรียนอยู่ ผมหาให้น้องมันใส่ไปพลางๆก่อน ค่อยไปหาซื้อใหม่ที่มหาวิทยาลัย ทำอะไรกินอะ หิวชะมัด นอนครางเฉยๆก็เหนื่อยเหรอ ไอ้ห่า อย่ากวนส้นตีนได้ไหม ผมไม่สบายอยู่นะ ถ้าจะไอ้ห่าก็ไม่ต้องผมแล้วมั้ง ผมย้อนคนใช้ภาษาผสมปนเปกันไปหมด เดี๋ยวผม เดี๋ยวคุณ เดี๋ยวมึง เดี๋ยวกู แล้วแต่จังหวะจริงๆ สรุปมีอะไรให้กินบ้าง มีแต่ไข่เจียว แดกๆไปก่อน ในมหาวิทยาลัยมึงมีอะไรให้พอซื้อกินง่ายๆได้ไหม เผื่อมีเวลาก็ไปกินก่อน แค่ไข่เจียวก็พอละ เบลเดินมานั่งที่เก้าอี้อย่างเรียบร้อย รอผมคดข้าวให้กินอย่างเอร็ดอร่อย จนคนทำอย่างผมอดปลื้มไม่ได้ เค็มชิบหาย โอ้โห กูก็หลงดีใจเห็นกินได้เยอะนึกว่ามันอร่อย ก็บอกว่าหิว มีอะไรก็กินได้หมดแหละ จะว่าไปแล้ว ที่ผ่านมาเบลมันก็เป็นคนกินง่ายอยู่ง่าย ถึงแม้บางทีจะแกล้งติเหมือนเรื่องมาก แต่สุดท้ายก็ใช้ชีวิตสบายๆ พกพาง่ายเหมือนหมากระเป๋า ขำอะไรอ่ะ หึ กูขำเหรอ <laughs> แอบนินทากูอยู่ในใจละสิ คนรู้ทันค้อนประหลับประเหลือก ตักข้าวคำสุดท้ายเข้าปากแล้วเคี้ยวตุ้ย อิ่มไหม เบลพยักหน้าตอบ เพราะข้าวยังเต็มกระพุ้งแก้ม เวลาอยู่ด้วยกันสองคน น้องมันจะทำตัวชิวๆแบบนี้เสมอ ผิดกับไปไหนมาไหนด้วยกันลิบลับ ต่อหน้าสาธารณชน เดินห่างกันเป็นกิโล แถมยังเชิดจนคอจะหัก ถือตัวสุดฤทธิ์ไปเลยทีเดียว ไข้ลดแล้ว แต่ว่ากินยาต่ออีกหน่อย จะได้หายขาด ไม่เอา ยามันทำให้ง่วง เดี๋ยวสอบไม่รู้เรื่อง แน่ใจนะว่าไหว ตอนนี้โอเคอยู่ ปวดหัวนิดหน่อย ผมเก็บจานข้าวไข่เจียวที่ไม่เหลือแม้แต่เศษไข่ไปแช่ในอ่างเตรียมล้าง เห็นกินได้เยอะแบบนี้ก็เบาใจ คงไม่มีอะไรน่าเป็นห่วงแล้ว ผมพาเบลไปสอบ แวะซื้อเข็มขัดกับเนคไทใหม่ที่ร้านค้ากลางของมหาวิทยาลัยให้เปลี่ยน ตอนนี้ชุดของคนจะสอบอยู่ในสภาพพร้อม แต่คนจะต้องทำคะแนนเก็บกลับมีสีหน้าซีดเผือดเหมือนจะเป็นลม ไหวไหม ตัวร้อนขึ้นมาอีกแล้ว ไหวแหละ สอบเสร็จแล้วรีบลงมานะ กูรออยู่ที่รถ ผมกลับเองได้ คุณต้องขับรถกลับระยองอีกไม่ใช่หรอ เย็นๆค่อยกลับก็ได้ รอไปส่งมึงที่บ้านก่อน ไม่เป็นไรหรอก เดี๋ยวนั่งแท็กซี่กลับ เบลดื้อ และก็คงจะเกรงใจผมด้วย เห็นตัวเล็กแบบนั้นก็ดูท่าทางจะเป็นคนที่ไม่ชอบพึ่งพาใครเท่าไหร่ ไม่เอา กูเป็นห่วง ตั้งใจสอบนะ ระหว่างที่รอเบลสอบ ผมก็ออกจากรถมานั่งรอที่ม้าหินอ่อนใต้อาคาร ดูสาวๆเดินผ่านไปผ่านมาเพื่อฆ่าเวลา ดีกว่านั่งแหงกอยู่บนรถ ที่นี่ดูดีกว่ามหาวิทยาลัยที่ผมเรียนอยู่เล็กน้อย เหมือนจะมีแต่ลูกคนรวยมาเรียน รถแต่ละคันราคา 7-8 หลักเลยทีเดียว พี่คะ ครับ เรียกผมเหรอ ผมเงยหน้ามองเจ้าของเสียง สาวน้อยผมสั้นในชุดนักศึกษายิ้มหวานให้อย่างน่ารัก เธอสวมเสื้อพอดีตัวและกระโปรงทรงเอยาวถึงตาตุ่ม แต่แหวกขึ้นถึงโคนขา ใช่ค่ะ คือเห็นพี่นั่งอยู่ตรงนี้นานแล้ว มารอใครหรือเปล่าคะ หนูเรียนอยู่คณะนี้ค่ะ เห็นพี่แต่งตัวชุดไพรเวทไม่คุ้นหน้าด้วย น่าจะไม่ใช่นักศึกษาที่นี่ใช่ไหมคะ ผมพยักหน้าตอบงงๆ แต่ก็พอจะรู้ว่าเธอเข้ามาหาผมด้วยวัตถุประสงค์อะไร คนมันหล่อขนาดเนี้ย สาวๆก็ต้องอยากรู้จักกันเป็นธรรมดา แล้วสรุปว่าพี่มารอใครเหรอคะ พี่มารอน้อง มารอแฟนนะครับ อ๋อ โอเคค่ะ งั้นหนูไม่รบกวนแล้วดีกว่า ครับ ไม่รู้เหมือนกันว่าทำไมผมถึงตอบไปแบบนั้น ถ้าเป็นเมื่อก่อนคงนึกเสียดาย น้องทั้งสวยทั้งน่ารัก ดูท่าทางเหมือนลูกคุณหนู กระเป๋าที่สะพายอยู่ก็แบรนด์ดังใบละหลายแสน อุตส่าห์ลดตัวมาทักทายวิศวกรต๊อกต๋อยอย่างผมทั้งที ผมกลับไม่ฉวยโอกาสสานสัมพันธ์ซะอย่างนั้น หรือมันถึงจุดอิ่มตัวแล้วเหรอ เมื่อเห็นชื่อคนที่โทรเข้ามา ผมก็นึกขึ้นได้ทันทีว่าเมื่อวานนี้ผมคุยกับปอปายังไม่ทันจบ ก็ขอวางสายบอกว่าได้เวลาอาบน้ำ ถ้าอาบเสร็จแล้วจะโทรหา แต่ดันต้องดิ่งเข้ากรุงเทพมาหาเบลก่อน เลยไม่ได้โทรกลับจนกระทั่งถึงตอนนี้ อาบน้ำจนตัวเปื่อยหมดแล้วมั้งคะคุณน้ำเหนือ โทษที พี่ลืมไปเลย ไม่ใช่ไปนอนกกสาวระยองอยู่นะ เปล่าครับ ไม่ได้กกสาวจริงๆ แต่กกหนุ่มน้อยน่ะสิ โอเค เชื่อก็ได้ ว่าแต่พี่เหนือจะกลับมากรุงเทพวันไหนนะ เพื่อนปาเปิดร้านกาแฟใหม่ ว่าจะให้พี่เหนือไปเลี้ยงซะหน่อย เดี๋ยวชวนพวกพี่ยะกับดิวไปด้วย อ๋อ เอาดิ เดี๋ยวพี่บอกอีกทีนะว่าจะกลับวันไหน ได้ค่ะ รับปากแล้วนะ ปารอนะคะ ปอปา แค่นี้ก่อนนะ พี่ต้องไปทำงานต่อ โอเคค่ะ เย็นนี้เดี๋ยวปาโทรหา ผมเห็นคนที่มีใบหน้าอิดโรยเดินออกมาจากลิฟต์เลยรีบวางสาย เบลไม่เห็นว่าผมนั่งรออยู่ใต้ตึกเลยจะเดินข้ามถนนไปยังที่จอดรถ ผมตะโกนเรียกไม่ทันเลยรีบวิ่งตามไป และก็แทบจะเสียสติ เมื่อคนป่วยเดินข้ามถนนไม่ดูรถที่วิ่งมา เบล โชคดีเหลือเกินที่รถคันนั้นเบรกทัน คนขับรีบเดินลงมาดูคนที่ล้มกลิ้งลงหน้ารถ คุณครับ เป็นอะไรหรือเปล่าครับ คุณ เบล เป็นอะไรหรือเปล่า ผมคว้าเอาคนตัวเล็กมาประคองเอาไว้เอง สำรวจดูว่าน้องบาดเจ็บตรงไหนหรือไม่ แล้วก็ต้องตกใจที่เห็นเลือดซึมทะลุเสื้อนักศึกษาออกมาตรงข้อศอก รวมถึงฝ่ามือก็ถลอกไปด้วย เจ็บตัวอีกจนได้นะไอเด็กคนนี้ เจ็บมากไหม ไม่เป็นไร ขอโทษนะคุณ ผมไม่คิดว่าคุณจะข้าม ผมสิต้องขอโทษ ไม่ดูรถเอง ผมประคองเบลลุกขึ้นยืน และเมื่อเห็นหน้าเจ้าของรถก็ต้องหงุดหงิดขึ้นมาอีกเท่าตัว เพราะมันคือไอ้หน้าหล่อที่เบลพามาที่โรงแรมคืนนั้น อุตส่าห์ได้เจอกันอีกครั้งดันทำให้คุณเจ็บตัว มันไม่เป็นอะไรแล้ว ขอโทษแทนแล้วกันที่มันเดินไม่ระวัง ขอตัวก่อนนะ ผมตัดบท ไม่ชอบเลยสายตาที่สองคนนี้มองกัน มันเหมือนมีเยื่อใย คนเคยเจอกันแค่ครั้งเดียวจะพิศวาสอะไรกันนักหนา ไอ้รูปหล่อปลายตามองมาที่ผมเพียงชั่วครู่แล้วก็ทำเหมือนผมเป็นอากาศ ยื่นโทรศัพท์ให้เบลแล้วขอไลน์หน้าตาเฉย ขอไลน์ไว้แล้วกันนะครับ เผื่อมีอะไรให้ผมช่วย อย่างน้อยก็ไปหาหมอทำแผลนะครับ ค่าใช้จ่ายเดี๋ยวผมรับผิดชอบเอง ไม่ต้องหรอกคุณ ไอ้เด็กนี่มันผิดเองที่เดินไม่ดูรถ ผมจะพามันไปหาหมอเอง คุณรีบไปเถอะ รถเขาติดยาวเป็นแถวละ ผมขัดขึ้น ปัดมือเบลไม่ให้ยื่นออกไปรับโทรศัพท์จากมือไอ้บ้านั่น หน้าตาดีแล้วยังเสือกทำตัวเป็นสุภาพบุรุษอีก เมมเบอร์ไว้แล้วกันนะครับ ผมเชื่อมกับไลน์ เบอร์ผม 093 ไอ้เด็กเวร ข้ามหน้าข้ามตากูเกินไปแล้ว โทษฐานที่หายไป2วันเสาร์อาทิตย์นะคะ เดี๋ยววันนี้จะลงให้2ตอนนะ เดี๋ยวตอนที่10รอฟังตอน3ทุ่มนะคะ ยังไงก็ขอบคุณที่ติดตามนะคะ อย่าลืมกด subscribe แล้วก็กดกระดิ่งไว้ด้วยนะ จะได้มีแจ้งเตือนนะคะ เวลาอัพคลิป บ๊ายบาย ไว้เจอกันอีกทีตอนที่10 3ทุ่มค่ะ